สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะพามาอัปเดต สวนของเราอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่กับสวนป่านะครับ ก็ ตอนนี้อยู่ตรงลำไยนะครับ กลุ่มลำไยตรงนี้ อย่างที่เคยบอกไปคลิปก่อนๆเลยนะครับ นี่ก็ใกล้จะใกล้ได้เก็บแล้วนะครับ เข้าสิงหานะครับ ก็ จะ มีทุเรียนอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ลองมาปลูกไว้นะครับ เป็นทุเรียนบ้านธรรมดาเนี่ยนะครับ ลองมาปลูกปลูกไว้นะครับ ฝั่งนี้ ลำไยติดเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้ราคาไหมนะครับ เพราะว่าทุกที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ขนาดสวนเรา ไม่ได้มีการ ฉีดฮอร์โมนใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ ก็ ยังออกขนาดนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นขนุนนะครับ สามปีนะครับ เข้าปีที่สามนะครับ สามปีเต็มกำลังจะเข้าสามปีเต็มนะครับ แล้วก็กล้วยนะครับ กล้วยนี่ก็กำลังออกปลีใหม่แล้วนะครับ ฝั่งนี้ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ต้นค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีฝั่งนี้อีกอันหนึ่งนะครับ นี่ก็ ออกเครือมาแล้วนะครับ ได้ประมาณแปดหวีนะครับ ที่นับไว้แล้วนะครับ ก็ จะมีขนุนอยู่ด้วยนะครับ ตรงฝั่งนี้ นี่คือหมากที่ยายปลูกนะครับ ถนน สองฝั่งนะครับ เป็นหมากนะครับ แล้วก็มีสะเดา สะเดาก็กำลัง งามเลยนะครับ แตกยอดดีเลย ก็มาถึงสวนป่านะครับ สวนป่าของผม ที่เราภูมิใจมากๆนะครับ สามปีแล้ว ก็เข้า สามปีเต็มๆ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสวนให้ดูทั้งหมดอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็คือพามาดูก่อนนะครับว่า สวนป่าสามปีของผมนะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้สูงเกินสี่เมตรไปแล้วนะครับ บางต้น นี่คือต้นสามปีนะครับ สูงน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าห้าเมตรนะครับ มันจะมีสามปีสองปีแล้วก็หนึ่งปีนะครับ นี่คือสองปีนะครับ ต้นใหญ่ๆข้างหลังอันนั้นเป็นต้นไม้เดิมนะครับ เป็นสิบปีนะครับ ที่มันอยู่เราก็มาปรับปรุงตรงนี้จากพื้นที่โล่งๆนะครับ ก็ ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างขนาดนี้แล้วนะครับ นี่คือ สวนป่าสามปีของผมนะครับ ก็ ต้นไม้ในนี้ ประมาณห้าร้อยต้นนะครับ โดยประมาณทั้งหมดเพราะว่าที่เรานับกันได้ตอนนั้นประมาณห้าร้อยนิดๆนะครับ อาจจะมีตายไปบ้างนะครับ แต่ก็เราก็เอามาปลูกซ่อมแซมอยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ เกือบแปดโมงแล้วนะครับ หน้าฝนก็จะประมาณนี้เลยมันค่อนข้างมืดนะครับ ตอนนี้ ก็ ดูจากด้านล่างก็จะมีร่มเงาแล้วนะครับ พ่อได้มาตัดหญ้าไป อีกรอบแล้วนะครับ หมากก็ กำลังงามเลยนะครับ เราปลูกหมากไว้เพราะว่า เราก็ต้องการ ใช้ประโยชน์จากเขานะครับ ทั้งลูกเขากาบหมากอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้ ในนี้ มีพันไม้นานาชนิดด้วยนะครับ ผมก็ปลูกไว้เยอะเลย มีต้นสักพยุงยางนามะค่าประดู่อินทนิน หางนกยูงฝรั่งนะครับ นี่หางนกยูงฝรั่ง เวลาโดนแสงแดดก็สวยมากนะครับ ก็ มีแคนานะครับ silver oak นี่นะครับ silver oak silver oak แล้วก็ ยังมี ทองนพเก้านะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ อันนี้ก็ นี่นะครับ อันนี้คือโซนตรงนี้ อาจจะโตช้าบ้างนะครับ บางต้นเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่ามันมีบางต้นที่ตายไป เราเอามาซ่อมนะครับ ก็ อันนี้คือที่เราซ่อมนะครับ ไม้ป่าของเราตรงนี้ เราไม่ได้ซื้อเลยนะครับ เราไปขอมาจากสถานีเพาะชำกล้าไม้นะครับ ทุกจังหวัดมีหมดเลยนะครับ หน้าฝน ช่วงนี้ก็จะมีหลาย ๆ ที่ที่แจกนะครับ ก็สามารถไปติดต่อสอบถามเขาได้นะครับ เอกสารก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาย แค่ใช้โฉนดกับสำเนาบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ ก็ไปขอได้แล้ว ตรงนี้ ก็ไม่ใช่ลำไยป่านะครับ จริงๆเดิมตรงนี้เป็นสวนลำไยนะครับ แล้วก็ มันมีต้นลำไยค้างอยู่นะครับ เราก็ ปล่อยเขาไว้นะครับ ก็ได้ผลผลิตนะครับ นี่ก็ เป็นนาข้างๆนะครับ ด้านข้างที่เห็นเป็นนาข้างๆกัน เขาก็ช่วงนี้เป็น นาดำนาโยนนะครับ ก็ข้าวเริ่มตั้งกอแล้ว โอเคแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้ เป็นโซนที่เราซ่อมแซมเพิ่มนะครับ ปลูกซ่อมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พะยูงนะครับ มะค่านะครับ ก็ปลูกซ่อมแซมไว้นะครับ ก็ บางต้นนี่แค่ปีเดียวก็โตแล้วนะครับ ยางนานี่โตไวมากนะครับ ถ้า เราได้น้ำได้แดดนี่ก็ประมาณนี้ครับ ดูใบนะครับ จริงๆนี่คันแดนเรา บางจุดก็อยู่ในนาเขานะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เรา ปล่อยไปก่อนนะครับ อนาคต ไม้พวกนี้ เดี๋ยวอนาคตเราต้องเลื่อยไปใช้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่แล้ว เดี๋ยวอนาคต เกิดมันหักไปโดนข้าวเขา เราก็ต้องรับผิดชอบนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็ ฝั่งนี้ จะมี ผักหนามด้วยนะครับ ผักหนามอันนี้เขาขึ้นเองนะครับ ก็ยัง ไม่มียอดใหม่นะครับ ก็ยังไม่ได้เก็บไปกินนะครับ เดี๋ยวค่อยมาหาใหม่นะครับ วันอื่นๆน่าจะมีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เราปลูก ซ่อมนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีทั้งยางนา มะค่านะครับ หลักๆ ตรงนี้ก็จะมีอินทนิลนะครับ ที่เราปลูกเพิ่ม โซนนี้อาจจะเล็กหน่อย แต่ก็จะมีต้นเดิมอยู่ก็นี่ครับ ยางนา ยางนา กำลังสวยนะครับ สักพอได้น้ำก็โตไวมากนะครับ นี่ก็เป็นโซนที่ซ่อมแซมเพิ่มนะครับ เห็นไหมครับ จากที่เห็นก็คือผ่านช่วงหน้าแล้งมาไม่กี่เดือนเองนะครับ สองเดือนสามเดือน ก็ พอมาตัดหญ้าก็ หลายๆต้นก็มีตายไปนะครับ เดี๋ยวก็คงต้องเอามาซ่อมอีกนะครับ ตอนนี้ ไม้ป่าเรายังพอเหลือนะครับ ที่เราขอไว้ ปีนี้ยังไม่ได้ไปขอนะครับ เพราะว่า ของเดิมเราเหลืออยู่ เราไม่อยากจะ ไปเอามาเพิ่มนะครับ เพราะว่าเราปลูกไม่ทันนะครับ ก็ ข้างในก็เริ่ม ร่มรื่นเลยนะครับ กลางวันนี้ช่วงหน้าร้อนผมเข้ามานั่งเล่นในนี้ตลอดนะครับ เพราะว่า เขาค่อนข้างเย็นครับ นี่นะครับ ไม้ป่าค่าปลูกด้วยกันเขาก็อยู่ได้นะครับ เขาก็ แข่งแข่งกันไป สังเกตว่าผมจะปลูกถี่มากๆนะครับ ห่างกันประมาณเมตรกว่าๆนะครับ นิดๆ ผมปลูกเพื่อต้องการให้เขา แข่งกันขึ้นไปนะครับ ให้มันสูงขึ้นไปนะครับ เราต้องการร่มเงานะครับ แล้วเราอยากได้ป่าตรงนี้เร็วๆ อนาคตเรา คิดว่าจะใช้ประโยชน์จากเขาได้นะครับ นอกจากป่าแล้วผมก็ ยังแซมด้วยรอบข้างด้วยเป็นต้นไผ่นะครับ ก็จะมีไผ่ อันนี้บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ก็ปลูกจากกอเล็กๆนะครับ ก็เริ่มแตกกอแล้ว ปลูกไว้สี่กอแต่ตายไปหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังถือว่าโอเค กฐินนรงค์นี่เป็น ต้นไม้ที่โตไวมากนะครับ ปลูกพร้อมๆกันเลยนะครับ ฝั่งนี้แต่ว่า เขาสูงสองเมตรไปแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สูงเกินสองเมตรไปแล้วด้วย ก็ ปลูกป่าผมว่าได้ใช้ประโยชน์แน่นอนนะครับในอนาคตใบไม้ที่เขาทับถมกันมา ผมก็จะมาทำเป็นปุ๋ยนะครับ อันนี้ก็เป็นทองนพเก้า จริงๆเราได้มาจากกรุงเทพนะครับ คือ ทางเขตนะครับ เป็น เจ้าหน้าที่เขตนะครับ อนุเคราะห์ให้มานะครับ สามสี่ต้นนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ คือเราไปดู ไปดูของเขาแล้วก็เจ้าหน้าที่ใจดีนะครับ ก็แบ่งมาให้นะครับ เราก็เลยมาปลูก ก็หลักๆคือพื้นที่สวนป่าของผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ อัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันว่า นี่คือ ความภาคภูมิใจนะครับ ของสวนเราอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือสวนป่าที่เราได้ปลูกนะครับ ก็ลองเป็นไอเดียของทุกๆคนดูนะครับ ว่า ถ้าใครอยากจะปลูกก็ ลองดูได้นะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะครับ ลงแรงเป็นหลักนะครับ ก็น่าจะได้ สวนป่าของตัวเองที่สวยๆประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ